พบกัน เช่นเคยนะครับ รถด่วนเนาะรถด่วนข้ามโขงนะครับคนเมืองตากนะครับรถด่วนคนเมืองตากเด้อครับเด้อ วันนี้วันที่ 22 ตุลา 68 นะครับ สวัสดีครับ คนเมืองตากสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกัน เช่นเคยนะครับ รถด่วนเนาะรถด่วนข้ามโขงนะครับคนเมืองตากนะครับรถด่วนคนเมืองตากเด้อครับเด้อ วันนี้วันที่ 22 ตุลา 68 นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ชุดวินลุงไก่ให้ไว้5ตัวเหมือนเดิม สายเล่นสายเมื่อยสายออกกำลัง เม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับ อ่ะชุดวินนะครับ1 8 5 4 9นะครับ1 8 5 4 9เด้อ ชุดวิน ตัวออกกำลังนะครับ เด่น5รูด5วิ่ง5เนาะสายแล่นสายเมื่อยนะครับ ลุงไก่จ่อให้2ตัวนะครับลุงไก่จ่อให้6หางนะครับ6คู่เนาะ51 54 58 59 48แล้วก็19นะครับ FC ท่านใดไม่ชอบเนาะที่ลุงไก่จับให้นะครับมาจับใหม่ภายในชุดวินนะครับ อยากถูก2ตัว3ตัว4ตัวเนาะ2ที่นั่ง3ที่นั่ง4ที่นั่งนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะอยู่ที่ชุดวินนะครับ สายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังนะครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับเด่น5รูด5วิ่ง5เนาะ โอ้ย ตัวเจาะนะครับ2ตัวเนาะ51 54 58 59 48แล้วก็19นะครับ3ตัวลุงไก่ไม่ได้จับให้เนาะ ให้ FC จับกันเองนะครับ2ที่นั่ง3ที่นั่ง4ที่นั่งครับก็อยู่ที่ชุดบินนะครับ แนวทางนะครับเด้อไม่เข้าไม่หลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ สุดหลุดรอกันเข้าสุดเข้ารอวันจะหลุดนะครับ ก็ ท้ายนี้ลุงไก่ก็ไม่มีอะไรนะครับมากไปกว่านี้เนาะ วันไหนสุดหลุดก็ ต้องขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับเด้อ ลุงไก่ก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะออกอะไรนะครับ ก็คำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ